แม่ดูลีลาครับการยกย้ายสายโซ่ของแดนเซอร์ของเราโอ้โหแม่สาวชุดแดงดูเอาสเต็ปลีลาโอ้โหยกย้ายสายสะโพกแม่โอ้โห
โอ้โห
เอาละขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
Wynn and Laa Family
โอ้ตรงนี้เป็นโชว์ลิงอุรังอุตังนี่เลย นี่ไปเข้าไปดูอุรังอุตังกัน ไปเปล่าไปดูอุรังอุตังโชว์ ไม่เข้าเหรอ ไป ตาวมุดอุโมงค์เข้าไปเลยครับ นี่เลยอุรังอุตังโชว์ไปเลย ไปเลยโน่นโน่นโน่นเสียงกำลังแสดงโชว์เลย โหนี่มีป่านี่ป่าอุรังอุตังนะเนี่ย ดูดิไรวินเป็นอุรังอุตังเลยนะให้แม่อุ้มอยู่ได้ โอเค นี่ครับเราอยู่ที่อุรังอุตังโชว์นะครับ
ที่ธงสีแดงปักอยู่ด้านบนนี้ครับอดใจรอสักครู่หนึ่ง
โน่นเลย ขึ้นลิฟต์ไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
ดูที่ว่าท่านประธานขึ้นไปถึงแล้วจะทำอย่างไร เมื่อไปถึงแล้ว
โน่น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 
หนึ่งธงซาฟารีเวิลด์ Bangkok Thailand Thank you Mr.
ว้า วอุรังเซ
Boro Rock Band ดิวเราตัง Rock Band โช
ดูดิเขาจะทำอะไรกัน มาแล้ ว มาแล้วตีกลองแล้ว นี่เลยเต็มเลย <laughs> เห็นไหมวิน
ตัวอย่างว่าโตเลย
ตบมือด้วย โอ้โหตีกลองไงตีกลองไง
นี่ครับทางด้านขวามือครับดูมาครับแดนเซอร์สาวสวยของเราเนี่ย
ดูดิ สนุกไหมวิน ดูนะโน่นโน่นแดนเซอร์
ด้านซ้ายมือครับแดนเซอร์สาวสวยครับดูดูลีลาการโยกย้ายส่ายสะโพกแม่อุปกรณ์ก็ใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียวแดนเซอร์เราก็ใช้เรียงยาวเลยครับดู
เนี่ยแดนเซอร์ก็มีนะครับ นี่ นี่นี่ขาแดนอยู่นี่นี่ไงโอ้โห
นี่ครับความฉลาดแต่รู้ของลิงอุรังอุตังเราครับไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียวที่ซาฟารีเวิลด์ครับแห่งเดียวในโลกครับ
มันจริงมันจริง มันจริงดูดิดูดิดูดิ
แม่ดูลีลาครับการยกย้ายสายโซ่ของแดนเซอร์ของเราโอ้โหแม่สาวชุดแดงดูเอาสเต็ปลีลาโอ้โหยกย้ายส่ายสะโพกแม่ โอ้โห
โอ้โห
เอาละขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ นี่ครับความฉลาดแสนรู้ของลิงอุรังอุตังครับ
ไม่หยุดไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุด
มากประสบการณ์ เฮ้หนู เฮ้โอ้เข้ามาเหรอลูกยังไงโอ้โหชอบเต้นครับมีเสียงเพลงนี้ไม่ได้เลยทีเดียวโอ้โหไปเชิญเลยครับ
ไม่ยอมหยุด
เอาละครับลิงอุรังอุตังที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับถิ่นกำเนิดอยู่ที่
ชกมวยไทยครับ
มุมน้ำเงิน
โอ้โห หลังก็ตั้งจะชกมวยนะครับชกมวย
มาครับแชมเปี้ยนของเรา ตัวรอเลยทีเดียว
มาแล้วนักมวยอ๋อ
แต่งยากแต่แม่ ครับ
มาแล้วครับนักมวยฝ่ายน้ำเงิน
ใส่แว่นแล้วหล่อขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว
<laughs>
อันนี้ว่าเดี๋ยวถอดหมวกถอดแว่นดูหน้าดูตาเดี๋ยวว่าจะหล่อขนาดไหนมาขอหมวกขอแว่นไหมครับ
เออ รอฝ่ายแดงฝ่ายแดง
นี่
นี่ของ
แว่นไหมครับ
<laughs>
เราไม่ได้เจอกันนานครับไปขออนุญาตทักทายหน่อยดีกว่านี่เฮ้ยยิ้มพี่ป้อย แม่ ฮิปฮอปด้วยครับเนี่ย นี่ครับคนดูมาเยอะๆเลยนะ ยิ้มหวานๆหน่อยดีกว่ายิ้มให้คนดูดิสมาย
เดินยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
แม่ยิ้มก็สวยฟันดำ สมาย ฟันดำปีเลยทีเดียว
ไอ้ <laughs>
เฮ้ย อะไรฮะว่าฟันดำก็ไม่ได้ เอาเนี่ยเป็นถึงแชมเปี้ยนนะมีทีเด็ดอะไรมาโชว์ให้ผู้ชมดูมั่งเอางี้เหรอโชว์ทีเด็ดเลยผมขอโทษ special action เป็นไงครับเนี่ยหมัดเท้าเข่าศอกมาพร้อมเลยทีเดียวแหมดูสุดยอดแฮ่แล้วก็ถอดเกงนี่ เนี่ยติดไว้ดีๆเนี่ย แม่อายไหมเนี่ยฮะ โอ้โห
ดูลิงแสดงมายากลฟับฮะ
หายไปนะครับเดี๋ยวใส่กลับมาให้ดูครับ
<laughs>
อาจจะมองนะครับอีกครั้งหนึ่งวันมอทาม
เออ
สุดยอดเลยครับดู เขาออกมาทำไม ดูมีอมอีกด้วย แม่ ผมชื่นใจ ฝากเชิญนั่งที่เรียบร้อยเลยครับ
เอาผ้าเช็ดหน้าเข้าในเกม
เทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์ ดูแลที่มวยครับไปนั่งที่เรียบร้อยครับ เชิญนั่งครับ
จะต่อยมวยแล้วไอ้นี่
นั่งแล้วแม่ครับผม ดู เอาครับเราเห็นผมหน้าแชมเปี้ยนกันแล้วครับเราไปพบผู้ท้าชิงบ้างครับอยู่ทางด้านมุมแดงขอเสียงปรบมือต้อนรับโบวี่ติดคองสามบ้า
โบวี่มาจากไหนไหนโบวี่อยู่ไหนมาแล
มุมแด ง้มาแล้วครับเนี่ยผู้ท้าชิงของเราโอ้โห
วโบวี่มาแล้ว โบวี่มาแล
ร่างกายกำยำเลยทีเดียว
้ว โบวี่ฝ่ายมุมแดงมาแล้วครับ
หล่อจริงๆนี่ครับคนหนึ่งทักทายกันดูดีกว่าสวัสดีครับ นี่ อย่าจับมือนะครับขออนุญาต shake hand shake hand นี่ไอ้นี่มันเท้าครับไม่ใช่มือ shake hand เอาครับเดี๋ยวจะเดินทาง
เออ
จะเอาแชมป์ได้เอ๊ะหมวกเขาฝากผมไว้ แน่อยากใส่เนี่ยดูเอายังไง ใส่แล้วหล่อไหมขอคืนนะครับ
เออ เนี่ย
แล้วไปโยนหมวกทิ้งนี้ไม่ได้เนี่ย
ไอ้
โอเคครับ อ่ะสงสัยหมวกวันนี้มีปัญหาครับเจ้าหน้าที่ครับสตาฟ นี่ครับผมหน้าผู้ท้าชิงโบวี่ติดทองสามวา
โบวี่ติดคลองสามวานัก
เดินนั่งที่เรียบร้อยครับ
ชกฝ่ายแดง
นะครับรถที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเราได้ดัดแปลงเป็นรถกรรมการรักษาเวลาครับเมื่อมาถึงแล้วจะเคาะระฆังบอกยกที่1 2 3แบบนี้ครับ มาครับกรรมการรักษาเวลาเชิญนั่งที่เรียบร้อยครับ
และกรรมการ
เชิญนั่งที่บนเก้าอี้ผมนั่นไงดูโอ้โหยังไงเนี่ยฮะโอ้โหแก้ผ้าแก้ผ่อนอีก ยังไงครับว้าวนี่โยมต้องเตะแดงเลยโอ้โหดูไปเชิญเลยครับ อ้าวยัง แม่ดูยังไงเนี่ยอ้าวแน่ ไปเชิญเลยครับ ต้องมาดูนะครับเก็บของออกมาปิดคิวหน่อยนี่เรามาพบตัวจริงเสียงจริงครับเขาคนนั้นมีนามว่ามิสเตอร์สมิ The Timekeeper แม่มาพบกันเป็นเรื่องสุดหล่อเลยทีเดียวขอบคุณครับทักทายกับคุณกับสวัสดีครับโอ้เยี่ยมมากแต่ในวันนี้เรามาคุยกันติดตามกันด้วยเราเปิดกระโปรงเปิด เห็นไหมครับวันนี้มวยต่อยกัน5 ยกเปิดอีกแล้วครับ ที่เตือนหรือที่คนดูมาเยอะแยะนี่ครับเปิดกระโปรงแล้วโอเคไหมครับโอเคนี่นะโอเค
เฮ้ยถีบถีบถีบ
เอายังไงครับ นี่ต้องเตือน
นี่
ใจเย็นใจเย็นแหมแค่เตือนแล้วเปิดกระโปรงเองแหมใจเย็นนะ
เออถีบ
น้องไม่อยากได้เลยครับ น้องอยากเต้นห้องเสียงจัดเพลงมา
โอ้เต้นใหญ่เต้นใหญ่เต้นใหญ่
นี่นาตาลีโพแดง เอาทีเด็ดต้องนาตาลีมา
โอ้ เต้นบีบอยบีบอยบีบอย
นี่นะครับความสามารถของน้องนาตาลีสาวสวยของเรา ยอด เดี๋ยวนั่งที่เรียบร้อยครับ เอาละครับและที่ขาดไม่ได้คือกรรมการห้ามมวยคู่เอกนี้ครับขอเชิญพบกับคุณนิพนธ์เรือนตัก เปิดตัวอย่างมาครับเริ่มครับยกที่1รางวัล ทำไมครับ อ๋อกรรมการขอเวลานอกครับก่อนการชกมวยไทยต้องมีการตรวจเช็คความเรียบร้อยครับทางด้านมุมแดงโอ้นี่แน่นหนาเลยครับไม่มีอะไรซุกซ่อนแม่ดูฟันยางไม่มีไซครับไม่ต้องเช็คลึกขนาดนั้นเฮ้ยเอาแม่ห้ามจับ
เออ
จับไม่ได้ครับของรักเขาห้ามจับครับเช็คแชมป์เลยครับจับได้ครับแชมป์ stand up พี่ โอ้โหนี่กำปั้นหนักหน่วงเลยทีเดียวแม่นวมแน่นหนาดีครับไม่มีอะไรซุกซ่อนเช็คฟันยางคุณนี้ไม่มีไซไม่มีฟันยางโอ้ยใจเย็นนี่ก็เป็นผู้ชกทุกนัดเอาโดนหมัดตรงเข้าไปจริง
ต่อยอย่างเดียวเลย
เอาละครับก่อนการชกมวยไทยต้องมีการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ครับเราเป็นด้านมุมแดงเลยครับเนี่ยโบวี่ติดของสามวาครับมีชื่อจริงว่าบุญเกิดตอนนี้ก็อายุ 16 ปีครับเนี่ยชกมวยไทยมาครับ 45 ครั้งครับยังไม่เคยแพ้ใครและเป็นรองแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ครับ
เออ ไหวมวยไทยลำมวยลำมวย
อาวุธที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่กำปั้นซ้ายขวานะครับประกบเกงในครับอุ้ยลีลาการชกก็แน่นอนเว้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน นี่ครับผมหน้าผู้ท้าชิงโบวี่ติดของสามวา
เย
เดินนั่งที่ให้เรียบร้อยค้รับแหม
เออ
ให้นั่งที่เขาให้มานอนพักนี่ ครับเรามาดูทางด้านแชมเปี้ยนบ้างนะครับเนี่ยสายลมติดจามานครับมีชื่อจริงว่าเอกชัยตอนนี้ก็อายุ16 ปีนะครับเนี่ยเรามาดูการไหว้ครูแบบไทยๆกันดีกว่าครับ
เออ
กราบครั้งที่หนึ่ง
ครับ
กราบครั้งที่สอง กราบครั้งที่สาม เฮ้ยังไงกรรมการครับ
เฮ้ยหลับหลับหลับ
ยังไงเนี่ยหลับไปแล้วครับอย่างนี้น้องไอ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชกมวยไทยมาครับ65 ครั้งครับยังไม่เคยแพ้ใครและเป็นแชมเปี้ยนอยู่2 สมัยครับอาวุธที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่กำปั้นซ้ายขวาและจระเข้ฟาดหางนี่ครับผู้วิชาการเขาไม่แบบ
เออ
กรรมการเตือนนะครับ2 รอบนะครับ อันนี้ครับผมหน้าแชมเปี้ยน2 สมัยสายลมติดจามันตีกามุนหน้า2 รอบครับโชว์แข้งขวามหาปลัย เชิญนั่งที่ครับเอามาเริ่มครับยกที่1ราววัน มาครับพิตตี้สาวสวยของเราน้องไรร้ายเนี่ยตอนนี้อายุ9 ปีครับแม่ดีนะพริ้วดีจริงๆโอ้โห
เออ เออ เออ
แม่ไปเจอเลยครับ ครับผมเริ่มครับยกที่1ราววันกรรมการยกมวยเข้ามาสู่กลางเวทีว่าทั้งหมดจะแก้กำปั้นกันอย่างไร
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
เมื่อพร้อมครับกรรมการตั้งชกแล้วเริ่มเปิดฉากครับโบวี่ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแม่สายลมไม่ยอมต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาครับโบวี่ทำไมต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายแล้วโยกไปแข้งขวา
ชอบใหญ่ชอบใหญ่
นี่ก็ไม่เอวออกครับตีออกตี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 โอ้โหนะเบรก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 
เออ ดูใหญ่ดูใหญ่เลยวิน เห็นไหมเลยล่ะ
ยังไงครับสายลมไหวไหมครับ
ยัง วิน
ไหวครับหมอพอกรรมการบอกไหวอยู่ครับเปิดฉากมาโบวี่ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาสายลมต่อยซ้ายต่อยขวาโบวี่ต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วโยกแข้งขวาครับเนี่ยอาวุธทีเด็ดเขาคือตีเข่าเอ้ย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 กรรมการเบรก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 
ดูตาไม่กระพริบเลยเลยวิน วินชอบใจ ฮะ เออ